แล้วก็คูณประชากร
เออนับหาแปลเลยผลเฉลี่ยเราไม่ต้องเดิน
ต้องไปผอมนะไว้อย่างนั้น
เมษาไม่มากินไข่เป็ดไข่ไก่มั้ง
ไล่ลงมาเลย
ไปเลย
เยอะครับ
ประมาณ
มันโหถามว่าประมาณเนี่ยมันก็เป็น น่าจะเป็นหลักร้อยหลักพันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันเป็นพื้นที่กว้าง
อ๋อ
มันกระจายไปทั่วแล้วครับตอนเนี้ย
แล้วมันไปกินพืชชาวบ้านเยอะไหมเสียหายเยอะไหม
มันถามว่าถ้าพืชไร่มันยังไม่ถึงขนาดว่าต้องไปกินมันกินเพียงแค่ พืชผักสวนครัวพริกมะเขืออะไรอย่างเงี้ยที่เราปลูกไว้พวกถั่วพวกบวบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ อ๋อ
พอมันรัดขึ้นมาไอ้พวกเนี้ยมันจะชอบกินมันกินเป็นพืชกินใบเนาะเป็นสัตว์กินใบเห็นคนแล้วไม่ใช่วิ่งกัดไม่มีครับตรงนี้
ก็กินเลย กลัวมันกลัวคนใช่ไหม
มันกลัวคนปกติแล้วมันกลัวคนถ้าคนไม่ไปลุกลานอะไรจนเกินไปอย่างเงี้ย
อ๋อ